Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกันในรายการ Mellow Art and Culture ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ อยู่กับผมตั๊กวสุวรยางกูล Mellow Art and Culture จะคอยนำข่าวสาร เนื้อหาสาระดีๆ ไลฟ์สไตล์ แล้วก็เรื่องราวต่างๆในวงการบันเทิงเอามาฝากคุณผู้ฟังในทุกๆสัปดาห์เลยครับ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับ คุณผู้ฟังครับเคยไหมครับที่บางครั้งใช้แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียที่มีชื่อว่า Facebook นะครับแล้วไถหน้าฟีดขึ้นไปแล้วมันก็จะมีเรื่องของการเตือนความทรงจำว่าคุณเคยไปที่นั่นมาในวันนี้ของปีที่แล้วนะ สัปดาห์นี้ครับผมก็โดนเตือนความทรงจำเช่นกันคือวันนี้ของปีที่แล้วเนี่ยผมอยู่ที่ต่างประเทศครับอยู่ที่อิตาลีไปเล่นละครเวทีให้กับเด็กๆที่อิตาลีดู โอ้โหตอนนั้นเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าระทึกมากครับเพราะว่าไปยุโรปเป็นครั้งแรกแล้วภาษาอังกฤษของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่า งูงูปลาปลาเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยได้ประมาณหนึ่งครับแต่ไม่สามารถที่จะพูดได้คล่องจนมาทำให้มันมีความรู้สึกว่าโอ้โหไม่มั่นใจเลยโดยเฉพาะตลอดระยะเวลาในการเดินทางเลยนะครับไม่ว่าจะไปต่อเครื่องบินไปคุยกับคนประเทศนั้นประเทศนี้กังวลอยู่ตลอดว่าตัวเองเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษได้เข้าใจไหมแล้วถ้าต้องติดต่อเรื่องสำคัญจริงๆภาษาของเราเนี่ยจะนำพาเราไปสู่จุดไหนนะกลัวว่าจะมีเหตุการณ์แย่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือความไม่มั่นใจทางภาษาเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ฟังผมอยู่ที่อิตาลีเนี่ยก็พบว่าคนยุโรปหลายๆคนนะครับเขาก็พูดภาษาบ้านเกิดของเขาอย่างเดียวบางคนไม่พูดภาษาอังกฤษหรือบางคนก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ในระดับที่ใกล้เคียงกับเราคือใช้ภาษาอังกฤษผสมกับภาษามือครับในการที่จะติดต่อพูดคุยซื้ออาหารต่างๆนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้อุ่นใจขึ้นมานิดนึงเพราะเราสามารถที่จะ สื่อสารกับเขาได้รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเราก็มั่นใจที่เราจะใช้ภาษามือกับเขาเขาก็มั่นใจที่จะใช้ภาษางูงูงูปลาปลาแบบนี้พูดคุยกันไป แต่ปัญหามันเกิดครับในเวลาที่เราจะต้องคุยบางสิ่งที่มันเป็นวิชาการหรือต้องพูดบางอย่างที่มันเป็นการติดต่ออย่างทางการขึ้นมาแล้วคุยกับคนที่เขาภาษาอังกฤษแบบแน่นๆเลยแล้วไวยากรณ์ accent ทั้งหลายนะครับเขาโอ้โหแน่นมากความไม่มั่นใจก็เกิดขึ้นครับภาษามือที่เคยใช้ได้มาตลอดมันก็ติดติดขัดขัดพอใช้แล้วมันก็เออเอออาอาอะไรแบบนี้นะครับผมเหตุการณ์นั้นครับทำให้เราคิดเลยครับว่ากลับมาเมืองไทยกลับมาอยู่ประเทศของเราเองเนี่ยหลังจากนั้นจะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษให้มากกว่านี้ครับจะพยายามใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น แหมแต่ปัญหาก็ยังเกิดอยู่ดีครับพอกลับมาแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบ take course หรือนั่งเรียนอะไรแบบจริงๆจังๆครับชอบที่จะเรียนไปด้วยใช้ไปด้วยหรือเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำหรือเรียนเล่นๆไปนะครับจะเป็นคนที่เรียนแบบนี้แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนน่าจะมีปัญหาคล้ายๆกันหรือบางคนอาจจะไม่มีเวลาที่จะไป take course เรียนภาษาอังกฤษหรือเรียนภาษาอังกฤษหรือเรียนภาษาอื่นๆแล้วรู้สึกว่าการไปเรียนจริงๆจังๆเนี่ยไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดีกับเขาเรียนเรียนเล่นๆอาจจะได้ผลมากกว่าหรือเรียนแล้วใช้จริงได้ผลมากกว่าผมว่าใครที่มีปัญหาแบบนี้น่าจะมีหลายๆคนในสังคมเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็เลยจะพูดคุยกันว่าอ้าวแล้วเรียนเรียนเล่นๆหรือเรียนไปด้วยทำไปด้วยเรียนแบบทำจริงเนี่ยมันทำได้ไหมทำได้ยังไงแล้วมันจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นจริงไหมเดี๋ยววันนี้มีแขกรับเชิญครับที่เขาจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับว่าทำยังไงในการที่จะเรียนและเล่นและลองใช้ไปด้วยแล้วมันเกิดผลลัพธ์ขึ้นมาอย่างไงบ้างแล้ววันนี้มีแขกรับเชิญครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะก็คือพี่หลุยจาก By Experience อีกแล้วครับผม
<laughs> สวัสดีครับ โอ้ยคุณตั๊กผมมาอีกแล้ว แต่วันนี้ผมมาในหัวข้อใหม่ด้วย
เรียกว่ามาเป็นพิธีกรร่วมกันอีกแล้ว
ครับผม
ครับผมเอ๊ะเดี๋ยวนะผมชวนคุยเรื่องศิลปะพี่หลุยก็มาผมชวนคุยเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการท่องเที่ยวพี่หลุยก็มาวันนี้พูดคุยถึงเรื่องภาษาอังกฤษพี่หลุยก็มาอีกแล้วทำไมครับแล้วหลุยไปเกี่ยวอะไรกับภาษาอังกฤษครับผม
คืออย่างนี้ครับคุณตั๊กคนอาจจะเข้าใจว่าผมทำบริษัทชื่อว่า Blind Experience แต่ว่าจริงๆแล้วครับ อาชีพของผมคือผมเป็นนักสร้างนวัตกรรม <laughs> เขาเรียกว่าผมสนใจปัญหาทุกๆอย่างในสังคมไทย และผมก็พยายามจะหาการทำศิลปะเนี่ยให้มันแก้ปัญหาทีเนี้ยวันนี้เราพูดถึงปัญหาเรื่องของภาษา ผมก็มีนวัตกรรมของผมมานำเสนอ
โอเค เรียกว่าเป็นโดเรมอนไม่ใช่ครับเรียกว่าเป็น Kickstarter คนหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวก็คือไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆปัญหาอะไรหลุยใช้ศิลปะในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะศิลปะการแสดงนะครับมันแล้ววันนี้ทำกิจกรรมอะไรอยู่ครับผม
โอเคถ้างั้นวันนี้นะครับผมมาในหมวกของผมกำลังทำโครงการหนึ่งคุณตั๊กเพื่อแก้ปัญหาภาษาอังกฤษ ผ่านการใช้ศิลปะการแสดงนะครับ ชื่อภาษาไทยชื่อว่าโรงเล่นภาษาอังกฤษตรงกับที่คุณตั๊กบอกเล่นๆเลย
เรียนเล่นๆลองทำเรียนภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ English Theater Hub โอ้โหเป็นไงชื่อนี้
ครับ เจ๋วแหวว
เจ้าแหววเจ้าแหววนะโอเคถ้างั้นมาคุยกัน
แต่ว่า แล้วมันคืออะไรครับ English Theater Hub หมายถึงว่าเป็นโรงเรียนที่สอนภาษาอังกฤษอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับโดยใช้ศิลปะการแสดงคืออย่างนี้คุณตั๊กที่เราเกริ่นไปครับว่ามันมีปัญหาเรื่องของเฮ้ย บางคนนะครับไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษบางคนรู้สึกว่ากลัวผิดกลัวถูกหรือเฮ้ยอยากจะเรียนในวิธีการที่มันแบบเฮ้ยสนุกสนุกแบบได้ action เยอะๆวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแต่ว่าก่อนอื่นนะคุณตั๊กก่อนจะไปคุยว่า
ครับ
English Theater Hub เนี่ยมันแก้ปัญหาสังคมยังไงผมอยากจะมาชวนคุณตั๊กคุยกันว่าเฮ้ยคุณตั๊กเป็นไงครับเรื่องของ passion ภาษาอังกฤษของเราเป็นยังไงบ้างให้ผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าอะไรคือแรงผลักดันของผม
<laughs> อย่างผมเนี่ยอย่างช่วงแรกเล่าให้คุณผู้ฟังไปว่าตอนที่ไปต่างประเทศแหมพูดภาษาอังกฤษได้งูงูปลาปลาก็พอเอาตัวรอดไปได้แต่พอกลับมาก็คิดว่าเอ๊ะอยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมหรืออยากจะฝึกภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันให้มันดีขึ้นแต่ไม่อยากไป take course ไม่อยากไปโรงเรียนและที่สำคัญเป็นประเภทที่ว่านั่งเรียนอะไรนานๆไม่ได้
คุณตั๊กคืออย่างนี้ครับต้องแยกก่อนว่าภาษาอังกฤษอะครับคนที่มีปัญหาครับมันมี2อย่างครับอันที่1คืออย่างนี้ครับมีปัญหาคือต้องเอาภาษาอังกฤษไปสอบครับมีปัญหาก็คือต้องเรียนภาษาอังกฤษแบบเป็นอาจจะเป็นเรื่องของ tense เรื่องของอะไรบางอย่างที่มันเป็นหลักคิดเยอะๆใช่ไหมครับโครงสร้างเยอะๆแต่อีกปัญหาหนึ่งครับคือบางคนไม่ต้องการไปสอบคุณตั๊กแต่ต้องการจะพูด communication ในชีวิตจริง
อยากจะสื่อสารภาษาอังกฤษกับเพื่อนชาวต่างชาติ
แค่นั้น แค่นั้นใช่ไหมครับทีนี้ครับผมก็เลยกลับไปมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมอะครับเป็นคนอย่างนั้นผมไม่ได้เอาไปสอบคุณตั๊กผมไม่ได้ไปสอบอะไรไปเรียนต่ออะไรที่ไหนแต่ผมต้องการจะพูดทีเนี้ยพอเรากลับไปมองที่ห้องเรียนของประเทศไทยคุณตั๊กดูนะ
ครับ
communication คือการพูด แต่ดูวิธีการเรียนของเรานั้นในโรงเรียนผมคุณตั๊ก ถ้าเกิดว่าเราพูดผมนึกถึงตอนป.1 ถึงป.6 คุณตั๊กผมนึกไม่ออกเลยว่าผมได้หันซ้ายหันขวาไปพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนตอนไหนยกเว้นว่าเวลาครูถามว่า how are you ผมตอบว่า I'm fine thank you แต่ผมนึกไม่ออกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเกิด communication ผมไม่ได้คอมมูกับใครเลย6ปีคุณตั๊กเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
จริงๆก็คงไม่ต่างครับ ก็จะมีเวลาที่ครูเข้ามาในห้องนะครับ เราก็จะ how are you today? I'm fine, thank you, and you? Thank you, sit down please อะไรแบบนี้ก็จะพูดวนๆวนๆอย่างนี้ ตอนมัธยมผมเองก็น่าจะไม่ต่างกัน เพราะว่าเรียนในโรงเรียนมัธยมแล้วก็คือไม่ได้ใช้การพูดคุยเยอะ จะมาได้จริงๆก็ตอนที่เราเริ่มสนใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยอยากจะอ่านนิยายเล่มนี้ให้จบ ก็เลยตอนนั้นอ่านเชอร์ล็อกโฮมก็เลยมานั่งแปลทีละคำทีละคำทีละคำเพราะอยากรู้ว่าเฮ้ยใครเป็นฆาตกรนะเออแล้วเชอร์ล็อกโฮมเขาเป็นฆาตกรจริงหรือเปล่าแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยได้ความรู้มาบ้างกับอีกครั้งหนึ่งตอนที่เล่นเกมที่เรียกว่าเกมที่มันต้องผจญภัยอะเนาะแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นภาษาเยอะมากโอ้โหให้ความสนใจกับการแปลมากเล่นจนจบเพราะว่าเปิดดิก นี่ก็เรียกว่าเรียนจากการเล่นอะไรแบบนี้อันนั้นคือประสบการณ์ของเรา
ทีนี้ครับผมก็เลยคิดว่า ปัญหาของมันคืออย่างนี้ครับเมื่อมีคนที่ต้องการที่จะเรียนแบบ communication มากๆแต่ในขบวนการของการศึกษาไทยอะครับไม่ได้เน้นตรงนั้นซึ่งแบบเดิมไม่ได้ผิดนะครับแต่มันเริ่มผิดเมื่อมีความต้องการหนึ่งเกิดขึ้นและวิธีการมันไม่ไปตอบรับทีนี้ผมก็เลยมองว่าไอ้นี่คือหนึ่งปัญหาที่เราสนใจเป็น passion ผมเลยว่าเฮ้ยทำยังไงดีเราจะเกิดการเรียนที่มัน communication แบบหนักๆเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนที่ต้องการสิ่งนี้แค่นั้นอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคุณตั๊ก passion ผมที่ขับดันเรื่องของภาษาเนี่ยครับคือการที่ว่าเฮ้ยวันนี้ครับผมรู้สึกว่าการศึกษาไทยอะครับหรือผมเองครับถูกการเรียนมาในระบบที่ว่าผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าผมรู้สึกอะไรหรือคิดอะไร ในขบวนการของครูครับที่จะบอกว่าเฮ้ยเธอรู้สึกอะไรในวันนี้เธอโอเคไหมไม่มีการพูดคุยเรื่องพวกนี้หรือถามเด็กหรือมีพื้นที่ให้กับเด็กได้พูดคุยหรือบอกว่าวันนี้ฉันรู้สึกโอเคหรือไม่โอเคตัวอย่างอะไรคุณตั๊กดูนะครับอ่ะวิเคราะห์กันเลย ผมเป็นคุณครูเข้ามาผมเดินมาบอกว่าโอเค Good morning student how are you today คุณตอบว่าอะไร
<laughs> I'm fine, thank you, and you?
แล้วก็โอเค thank you sit down please
อันนี้ก็เป็น pattern
คำถามคืออย่างนี้ครับใน pattern ที่เราต้องพูดนะครับถ้าเกิดเด็กคนคนหนึ่งในวันนั้นนะครับรู้สึกไม่โอเค เขามีสิทธิ์ที่จะพูดหรือเปล่าว่าวันนี้โอเค I'm not okay today แต่ทุกคนทุกครั้งเราต้องพูดว่า I'm fine ผมรู้สึกว่าเนี่ยแค่หลักโครงสร้างของกิจกรรมอะครับ
อืม ครับ
มันก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนกับมีอำนาจนิยม <laughs> ในการที่เราต้องพูดสิ่งเนี้ยซึ่งโอเคเราไม่ได้ว่ามันผิดแต่ว่าเรามาวิเคราะห์กันขำๆคุณตั๊ก แค่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเด็กที่ไม่โอเคแต่ต้องพูด I'm fine อ่ะ
อืม I'm not okay
มัน ถูกต้องเราพูด I'm not okay ไม่ได้แต่เราต้องพูด I'm fine thank you อ่ะซึ่งผมคิดว่าอันนี้ในเชิงจิตวิทยามันมีปัญหานะแต่เชิงโครงสร้างมันก็โอเคพูดทุกวันทุกวันได้แต่ว่าในเชิงความจริงอะครับเด็กจะถูกกดทับให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันรู้สึกไม่โอเคฉันก็ต้องพูด I'm fine I'm fine I'm fine ไอ้นี่คือจิตวิทยาคุณตั๊ก ที่มีปัญหา
อืม เรียกว่า pattern ในการเรียนตรงนี้ถ้ามันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้มากกว่านี้ก็น่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้น
ทีนี้ครับพอเราไม่ได้พูดในสิ่งที่เรารู้สึกอะครับมันเลยกลายเป็นความกลัวที่จะพูดเฮ้ยครั้งนี้ฉันไม่กล้าที่จะพูดแล้วกลัวพูดแล้วหนึ่งคือมันผิดมันถูกต้องมาอะไรก็ตามฉะนั้นผมเลยบอกว่าโอเคสิ่งที่ขับดันผมมี2ประเด็นเลยคือ1คือเราต้องการวิธีการในการเรียนที่มันได้ communication มากขึ้นกับ2คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาหรือว่าบอกให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขารู้สึกอะไรเขาพูดได้นะพูดอย่างที่คิดพูดอย่างที่รู้สึกได้เนี่ยครับคือ2อย่างที่เราจะมาคุยกันในวันนี้
เรียกว่าน่าสนใจมากนะครับ อยู่กันในช่วงเบรกที่ 3 นะครับ กับผมตั๊กวสุวรยางกูลแล้วก็พี่หลุยจาก By Experience ใน Mellow Art and Culture ครับ วันนี้พูดคุยเรื่องของ การเรียนภาษาอังกฤษที่จะใช้ศิลปะเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้การเรียนเล่นๆลองพูดลองคุยดูเนี่ยมันได้ผลจริงไหมยังไง เดี๋ยววันนี้มาคุยกับพี่หลุยจาก By Experience กันเลยครับ
โอเคครับคุณตาครับมาทีนี้ครับผมเข้าประเด็นเลยนะคุณตาครับ
อย่าให้เสียเวลาครับ
คืออย่างนี้ครับคุณตาครับคราวเนี้ย ในสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ครับคือเรากำลังแก้ปัญหาเรื่องของการที่ว่าเด็กคนคนหนึ่งคุณตั๊กที่ไม่มีเขาเรียกว่าเด็กที่อาจจะไม่มีเงินไม่เยอะแล้วก็ไม่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษให้นึกถึงแบบเด็กที่ขาดโอกาสทางการเรียนภาษาอังกฤษแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำไมภาษาอังกฤษทีนี้คำถามคือแต่เป็นผู้ใหญ่นะเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษอะรู้ไว้ก็ดีกว่า
อืม ครับ
แต่คำถามคือถ้าเด็กไม่มีเงินและไม่อยากเรียนคุณตั๊กทำยังไงดี
ทำยังไงดีล่ะ
ทีนี้ครับเราก็เลยใช้ศิลปะการแสดงเข้าไปผสมผสานในการเรียนภาษาอังกฤษคำถามคืออย่างนี้คุณตั๊กมันแก้ปัญหา2อย่างนะวิธีการคืออย่างนี้อย่างที่1ครับคุณตั๊กพอเราตั้งโจทย์ว่าเฮ้ยเด็กคนคนหนึ่งครับไม่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษฉะนั้นคุณไปให้เขาเรียนภาษาอังกฤษยังไงเขาก็ไม่อยากจะเรียนทีนี้เราต้องถามเขาก่อนครับว่าแล้วเขาอยากจะเรียนอะไรเช่นเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหนูอยากจะเรียนเต้นเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นหลักสูตรที่เราต้องคิดนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยเราต้องให้เขาได้เรียนเต้นในการเรียนภาษาอังกฤษด้วย
อาครับ โอ้โฮอันนี้มันคิดเหมือนคิดอีกแบบหนึ่งเลยนะครับเพราะปกติถ้าเราจะเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะต้องมาเริ่มว่าเออไวยากรณ์คืออะไรนะแล้วเขาจะมีหนังสือมาให้มีแบบเรียนมาให้ว่าโอเคเดี๋ยวเราติดตามเรื่องของมิสเตอร์จอห์นแล้วกันมิสเตอร์จอห์นบทที่1ทำอะไร
อืม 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 อืม
บทที่2ทำอะไรบทที่3ทำอะไรแล้วก็เช่นพูดคุยในชีวิตประจำวันไปจนถึงการไปท่องเที่ยวแต่อันนี้หยิบยกจากสิ่งที่เขาสนใจเช่นสมมุติว่า
อืม อืม
แล้วเธออะชอบอะไรชอบเต้นแล้วก็เลยคิดเนื้อหาในการเรียนจากสิ่งที่เขาสนใจจริงๆ
อือฮึถูกคุณตั๊กคืออย่างนี้ครับเรามีความที่จะสับสนนิดนึงว่าเฮ้ยเราชอบเรียนว่าอะไรคือศัพท์ง่ายศัพท์ยากเช่นดูนะครับคุณตั๊กคำว่า
อืม
dog กับบางคนคือง่ายหรือยาก
น่าจะง่ายนะครับ
คือครับมันจะยากกับคนที่ไม่มีหมารอบตัวคุณตั๊กเข้าใจผมไหมถ้าเกิดประเทศที่สมมติผมไปสอนคำว่า
ฮะ อืม
dog กับชาวที่แบบประเทศที่เขาไม่มีหมาคุณตั๊กคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดศัพท์ชุดไหนครับมันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่รอบตัวของเขาอะครับผมคิดว่าอันนี้คือความยากของคนคนนึงความยากคือไม่ใช่ว่าพูดได้ไม่ได้แต่คือพูดเสร็จแล้วมันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
อาครับ อืม อ๋อเหมือนกับว่าพูดสิ่งเนี้ยพูดต้องพูดว่าต้นชาแอปริคอต <chuckles> หรือว่าต้องพูดสิ่งที่เขาไม่มีอยู่ในชีวิตประจำวันสมมุติเราเรียนศัพท์นี้มาคำศัพท์นี้มาแล้วเราไม่เคยเห็นสิ่งนี้เลยมันนึกภาพไม่ออกและไม่มีโอกาสได้ใช้งานมาในชีวิตประจำวัน
อืม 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 อืมอืม สมมติอย่างนี้คุณตั๊กคำถามน่าสนใจมากนะสมมติคุณกำลังสอนเด็กคนคนหนึ่งให้เรียนภาษาอังกฤษและเขาชอบที่จะเรียนเต้นถ้าคุณต้องเลือกสอนสองศัพท์คำว่า turn around
อืมหมุนตัว
กับคำว่า flower
อา
ประเด็นคืออย่างนี้มันไม่มีคำว่ายากกับคำว่าง่ายนะคุณตั๊กแต่มันมีคำแค่ว่าและเขาอยากจะได้คำนั้นหรือเปล่ากับเรียนเสร็จแล้วจะได้เอาไปใช้หรือเปล่าไอ้นี่คือวิธีหลักคิดใหม่นะคุณตั๊ก
ครับ อืมเรียกว่าถ้าคำไหนที่เขาน่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันเขาก็อาจจะสนใจเป็นพิเศษ
ถูกต้องมันทำให้เขาอยากที่จะพูดไงใช่ไหมฮะทั้งนั้นหลักคิดอันที่หนึ่งก่อนเลยคือเราใช้วิธีการคือให้หลักสูตรเนี่ยครับมันลิงก์กับความสนใจของเขาเพื่อทำให้ชุด vocabulary ไม่ว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นเรื่องของ tense past tense present tense หรืออะไรก็ตาม continue tense เนี่ยเขาได้เรียนอยู่แล้วเพราะมันเป็นการพูดจริงๆสมมุติโอเคเด็กคนคนหนึ่งอยากที่จะเรียนเต้นฉะนั้นหลักสูตรเนี่ยครับก็จะเป็นหลักสูตรที่เอื้อ ต่อการที่จะทำให้เขาครับได้เต้น ได้ไปถึงความฝันเขาแต่ก็จะเรียนผ่านภาษาอังกฤษชุดศัพท์ก็จะเป็นชุดศัพท์เกี่ยวกับการเต้นหมดเลย
อืม
ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ครับมันเป็นการต่อรองคุณตั๊กทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยสุดนะครับในวิชานี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนแต่อย่างน้อยสุดเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการในคาบนี้คือการที่เขาได้เต้น
ครับ อืมได้ทำในสิ่งที่เขาสนใจได้ศึกษาในสิ่งที่เขาชอบอยู่แล้วโอ้โฮผมนึกถึงประตูบานแรกเลยตอนที่เรารู้สึกสนใจภาษาอังกฤษขึ้นมาจริงๆคือตอนที่อย่างตอนที่ผมบอกเล่าไว้เมื่อกี้คือตอนที่อ่านเรื่อง Sherlock Holmes แล้วอยากจะอ่านให้จบ คือเราพูดตรงๆว่าเราไม่ชอบภาษาอังกฤษอันนี้เป็นพื้นฐานของเด็กเกเรคนหนึ่งแต่ว่าเราสนใจเรื่อง Sherlock Holmes มากเราอยากจะอ่านเรื่องนี้ให้จบเราก็เลยพยายามที่จะศึกษาว่าคำศัพท์ในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง คือภาษาอังกฤษสุดท้ายโอ้มันได้กับตัวแต่ว่าเรื่องที่เราสนใจจริงๆคือเรื่องราว
อือฮึ อือฮึ
ในเรื่องนั้นที่เราสนใจอันนี้ก็คือประตูบานแรก
ทีนี้บานที่2คุณตั๊กผมต่อเนื่องเลยเมื่อกี้คุณตั๊กพูดเชอร์ล็อกโฮมมาใช่ไหมคราวเนี้ยคุณตั๊กบอกว่าผมสนใจที่จะอ่านเชอร์ล็อกโฮมให้จบเราก็มา crack กันว่าเฮ้ยทีเนี้ยพอเรียนภาษาอังกฤษจะมาเรียนวันเดียวจบก็ไม่ได้มันต้องเรียนหลายๆวันบางที่เรียนเป็น10ครั้ง12วันทำยังไงดีให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหน้าอยากจะกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งนอกจากเรื่องที่เราแอบใส่ไปแล้วว่าเขาจะได้เต้นทุกครั้งนะมันก็ได้ประมาณนึงแต่ผมมีวิธีการที่ดีกว่านั้นเพื่อให้ทุกคนไปปรับใช้
อาครับ อืม
คุณตั๊กผมถามคำเดียวว่าทำไมคุณตั๊กถึงต้องการจะอ่านเชอร์ล็อกโฮมให้จบถ้าเกิดว่าผมแบ่งเชอร์ล็อกโฮมเป็น10ตอน
ก็
คุณตั๊กจะแบบพออ่านตอนที่1จบปุ๊บคุณตั๊กอยากจะมาดูตอนที่2ต่อปะ
เออก็อยากจะรู้ว่าเรื่องเป็นยังไง
มันเหมือนเราใช้หลักคิดของ ทำยังไงดีครับให้เด็กรู้สึกอยากจะมาเรียนภาษาอังกฤษเหมือนอยากที่จะดูการ์ตูนให้จบหรือเหมือนอยากที่จะดูซีรีส์เกาหลีให้จบ12ตอน
อืมครับ
ใช่ไหมครับเริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมฮะทีนี้ครับเราก็เลยแบ่งเป็นว่าทีนี้สมมติเด็กเขาอยากที่จะเป็นนักเต้นใช่ไหมครับเราก็จะทำหลักสูตรให้มีบทละครหนึ่งครับที่เป็นบทละครอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งที่มีความฝันที่จะเป็นนักเต้นแล้วเราก็แบ่งบทละครนี้เป็น10ตอน เหมือนกับเป็น10วันให้เขาได้เรียนทีเนี้ยวันที่1เขาก็จะมาเรียนแล้วโอเคชุดศัพท์ของการเต้นแล้วเขาก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาของเหมือนตามหนังเลยเหมือนคุณดูซีรีส์คุณก็จะได้เรียนตามซีรีส์ของตอนที่1ทีเนี้ยตอนจบครูก็จะบอกว่าแต่จริงๆแล้วครั้งหน้า ยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น แต่
To be continue
คุณต้อง to be continue ทีนี้ครับมันืจะกลายเป็นยิ่ง
อ ม
passion คือยิ่ง inspire ครับเพราะว่าอะไรหนึ่งคือศัพท์ที่เขาได้เรียนทุกอย่างก็เป็นเกี่ยวกับที่เขาต้องการจะใช้กับ2คือเขาก็ต้องการจะรู้ว่าแล้วเส้นทางที่จะไปถึงฝันเป็นยังไง
ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ
ครั้งหน้าก็ต้องมาตามต่อเหมือนที่คุณดูซีรีส์ที่คุณอยากจะดูต่อเลยเราใช้หลักคิดเนี่ย
อืมครับ
เข้ามา adapt ในหลักสูตรการสอน
โอ้โฮนั่นก็ทำให้เขาน่าจะสนใจที่ว่าภาษาอังกฤษมันบางทีมันดูน่าเบื่อไม่เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะใช้งานมันยังไงหรือว่าเรียนไปแล้วโอ้โฮเรื่องราวมันก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างงี้พอเป็นเรื่องที่เขาสนใจด้วยแล้วมันเป็นเรื่องที่มันมีความแบบน่าติดตามแล้วไม่รู้ด้วยว่าตอนต่อไปเป็นยังไงนั่นก็ทำให้คนที่เรียนหรือว่าคนที่มาฝึกเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะมีความสนใจมากขึ้น
ถูกต้องครับอันนี้คือเคล็ดลับที่ผมคิดว่าผู้ฟังทุกคนครับเอาไปปรับใช้กับผมคิดว่าไม่ต้องภาษาอังกฤษหรอกหลักสูตรอื่นๆก็เอาไปใช้ได้คืออย่างนี้ครับเจอกันตรงกลางแล้วกันระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน
อืมในทุกๆวิชาเลยไม่ว่าคุณอยากเรียนรู้อะไร
เอาไปปรับได้ครับ
อาโอเคครับโอ้เรียกว่าน่าสนใจมากแล้วก็สามารถที่จะปรับใช้ได้กับหลายๆวิชาเลยนะครับอันนี้พี่หลุยส์ไม่ห่วงเนาะ
ไม่ห่วงครับ
<chuckles> โอเควันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของโรงเล่นภาษาอังกฤษ English Theater Hub ที่เป็นโครงการที่พี่หลุยส์ทำอยู่พูดถึงเรื่องของว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษแล้วเอาศิลปะมาช่วยในการแก้ปัญหาตรงนี้โอ้โฮมันจะเป็นยังไงผมสนใจอย่างหนึ่งเพราะเราเป็น Mellow Art and Culture ว่าแล้วศิลปะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงครับ
โอเคสุดท้ายนะครับปลายทางวันนี้ก็คือการไปเล่นละครเวทีคุณตั๊กพอพูดถึงภาษาครับบริบทสุดท้ายก็คือการที่ว่าภาษามันต้องมีบริบทในการใช้มีสภาพแวดล้อมในการใช้ถ้าเกิดคุณเรียนภาษาแทบตายแต่คุณไม่ได้พูดรอบตัวคุณไม่ได้ใช้มันก็จบใช่ไหมคุณตั๊กทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจคือพอเราเอาละครเวทีเข้ามาครับสมมติคุณตั๊กอะคุณตั๊กคิดว่าถ้าเกิดมีลูกสมมติคุณตั๊กลูกคุณตั๊กต้องไปพูดภาษาอังกฤษคุณตั๊กอยากจะส่งไปที่ไหนประเทศไหน
ส่งไปที่ประเทศอังกฤษหรืออเมริกาอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับทีนี้ครับคำถามคือหูแล้วถ้าเกิดเราต้องบินไปขนาดนั้นนะคุณตั๊กเพื่อไปหาสภาพแวดล้อมให้คนพูดภาษาอังกฤษเฮ้ยบางทีมันก็ใช้เวลานะใช้การเงินด้วยแต่ถ้าเกิดวันนี้ผมบอกว่าผมยกอังกฤษอะมาที่ประเทศไทยได้ไหมนี่คือหลักคิดก่อน
อืม
คราวนี้มันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ในโรง
ยกมายังไง <chuckles>
มันอยู่ในโรงละครไงคุณตั๊ก
อ๋อยกมาไว้บนเวที
ผมสามารถสร้างฉากละครพี่กี้เราบอกเฮ้ยเด็กที่อยากจะเป็นนักเต้นมาเรียนภาษาอังกฤษผมก็สร้างซีนที่ว่าเฮ้ยมันเป็นเกี่ยวกับลอนดอน2ชั่วโมงลอนดอนตรงนั้นเองก็จะยกบริบทของลอนดอนเข้ามาอยู่ในเรื่องของเราทีนี้เห็นไหมคุณตั๊ก เด็กไม่จำเป็นต้องไปลอนดอนแต่เรายกลอนดอน2ชั่วโมงมาอยู่ในชีวิตของเขาในประเทศไทย ที่เหลือเป็นหน้าที่แค่ผมต้องขยับขยายให้เขามีโอกาสได้อยู่ในพื้นที่อย่างนี้มากขึ้นทุกคนต้องช่วยกัน
ครับ
นี่ก็คือวิธีการว่าทำไมต้องเป็นละครเวที
อ๋อ
เพื่อให้มันเกิดสภาพแวดล้อมที่มันสมบูรณ์แบบมากขึ้น เพื่อให้คนที่เรียนเข้าไปอยู่ในพื้นที่ แบบสภาพแวดล้อมเต็มที่จริงๆ
ก็คือคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเขานอกจากเรียนภาษาอังกฤษแล้วเรียนในสิ่งที่เขาสนใจแล้วเขาก็จะได้เอาเนื้อหาที่เขาสนใจเนี่ยเอามาแสดงในรูปแบบละครเวที
ใช่ครับเขาไม่แสดงหรอกคุณจะได้ไปอยู่ในบริบทที่คุณอยากจะอยู่
อืม
อย่างนั้นดีกว่าครับใช้คำนี้ดีกว่าครับ
อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องของภาษาเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะเหมือนกับว่าเราพูดภาษาไทยได้ก็เพราะว่าเราเกิดมาเราเชื่อว่าเราเป็นคนไทยแล้วเราก็ใช้ภาษาเนี้ยอย่างเป็นธรรมชาติซึ่งมันก็น่าจะเกิดขึ้นในขณะที่เราเป็นนักแสดงเช่นกัน
ใช่ครับ
เรียกว่าเอาบริบทเหล่านี้มาไว้บนเวทีนะครับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษออกมานั่นก็จะทำให้มันเรียกว่ามันราบรื่นขึ้นเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ครับผม
โอ้โฮเรียกว่าโครงการน่าสนใจมากนะครับเอาทิ้งท้ายนิดหนึ่งครับพี่หลุยว่าโครงการนี้ไปถึงตรงไหนแล้วสามารถติดตามได้ยังไงหรือถ้าอยากจะร่วมโครงการนี้เนี่ยทำยังไงบ้างครับผม
โอเคครับถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับผู้ฟังชาวเมโลรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะลุกขึ้นมาร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องของภาษาในประเทศไทยนะครับถ้าเกิดอยากจะแก้ปัญหานี้ร่วมกันทำยังไงดีนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปดูที่เพจแล้วกันนะครับ English Theater Hub and Academy ก็ไปพิมพ์เข้ามาเลยครับว่าเฮ้ยอยากจะร่วมแก้ปัญหาภาษาอังกฤษด้วยกันมีวิธีมีไอเดียดีๆก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับแล้วเรามาร่วมแก้ปัญหานี้ไปด้วยกันกับผม
ครับก็เรียกว่าเอาศิลปะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมเอาละครับและนี่ก็เป็นข้อความดีๆเป็นเนื้อหาดีๆที่เอามาฝากกันใน Mellow Art and Culture ในสัปดาห์นี้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับหลุยก็ต้องลาไปก่อนนะครับหากใครจะรับฟังย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ที่ Castbox Spotify ทาง YouTube Channel ช่อง Mellow 975 หรือ www.mellow975.mcot.net หรือที่คลื่น Mellow 975 แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วกลับมาพบกับ Mellow Art and Culture ได้ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์กับผมตั๊กวสุวรยางกูนะครับ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.